สวัสดีครับ
สวัสดี วันนี้พวกเราสองคนขอมารับหน้าที่พิธีกรรายการสีสันบันเทิงคู่กันครั้งแรกนะคะ เป็นไงบ้างริว
พร้อมสุดๆครับคุณมิ้นเพราะว่าพรุ่งนี้ละครของเราจะ on air เป็นคืนแรกครับ
ใช่ค่ะ งั้นเราขอมาทวนความจำทุกคนดีกว่าว่า จริงๆ ละครของเราชื่อว่าอะไรคะ
งั้นริวจะพูดแบบช้าๆชัดนะคุณมิ้น เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวครับ
ถูกต้องนะคะ ชื่อละครโรแมนติกสุดๆเลยค่ะ กับความหมายที่ว่าทุกคนมีแสงสว่างในตัวเอง แค่รอเวลาที่เปล่งประกายแค่นั้นค่ะ เป็นไงคะ
ลึกซึ้งมากเลย
เหมือนกับความรักของคิมหันแล้วก็นับดาวในเรื่องเลยค่ะ
ไหนๆมิ้นก็พูดไปแล้วนะครับทุกคนอาจจะยังไม่เห็นภาพก็ เราก็เลยมี Scoop พิเศษจากละครเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวให้ทุกคนได้ชมกันไปชมกันเลยครับทุกคน
คุณคิดว่า เงินซื้อได้ทุกอย่างหรือเปล่า
ดิฉันยังยืนยันคำเดิมว่าเงินซื้อไม่ได้ทุกอย่างค่ะ
อะไรบ้างที่เงินซื้อไม่ได้
ความสุขค่ะ
เคมีใหม่พร้อมเสิร์ฟคู่พระนางริววชิรวิชญ์มิ้นท์รัญชน์รวีในละครเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวจากผู้จัดคนสวยคุณตู่ปิยวดีค่ายเวลาดี 2020 หนุ่มริวรับบทคิมหันมีปมสุดเข้มข้นที่แทบจะไม่ได้รับความรักจากพ่อเลยตั้งแต่เด็กจนโตสาวมิ้นท์รับบทนับดาวที่พร้อมจะเป็นพลังบวกให้กับทุกคนแฟนๆจะได้เห็นเสน่ห์คู่นี้กับซีนโรแมนติกหวานฉ่ำ drama เชื่อเฉือนอารมณ์การันตีว่าแบบใหม่แบบสับแน่นอนค่ะ
character คิมหันก็จะเป็นคนที่เขายังเป็นคนที่ไม่เข้าใจในความรักปากแข็งใจร้อนคุยกับคนไม่ค่อยเป็นจนได้มาเจอกับคุณทับดาวนั่นเองที่แบบรู้สึกว่าเป็น safe zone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  นี่ตัดไป
โอเค
ก็คลั่งรักพอสมควรครับเพราะว่าเหมือนพอเราเจอ safe zone ที่เป็นเขาเนี่ยมัน ให้ความรู้สึกว่าเหมือน เขา เป็นแม่เรา
เพราะว่าในเรื่องเนี่ยเพราะว่าในเรื่องแบบริวกำลัง ริวแบบว่าแบบสูญเสียแม่ในเรื่อง
คู่เราจะเจอปัญหาพอสมควร
อืม
เพราะว่าตอนแรกก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเรายังไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ก็จะมีความขมๆนิดนึงแต่ว่าตอนที่จีบกันตอนที่คบกันก็น่ารักดีครับ
ความ drama คือเรามีอยู่แล้วเราก็จะมีความโรแมนติกมาแบบแทรกให้มันไม่ drama เกินไป จริง ๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เจอแบบรุ่นเดียวกันหมายถึงว่ารุ่นใกล้ๆกันเนจี้แต่ละคนก็จะแบบล้นๆหน่อยค่ะ ก็เป็นบรรยากาศการทำงานที่แบบแปลกใหม่ดี แล้วก็สนุกสนุกมาก
อีกหนึ่งคู่ที่จะมาเพิ่มความฟินยิ้มแก้มปริกับคู่ปฐวีและน้ำฟ้าหนุ่มมีนนิชคุณกับสาวน้ำฟ้าธัญญภัสร์ซึ่งคู่นี้ยกให้เป็นความน่ารักสุดผ่อนคลายในเรื่องทั้งคู่มี passion เหมือนกันตรงที่ชอบทำอาหารเรียกได้ว่าความรักของคู่นี้เป็นเมนูจานหลักที่อร่อยกลมกล่อมสุดๆ
เป็น character ที่เป็นสุภาพบุรุษเป็นสุขุมเงียบพูดน้อย จริงๆมันยากที่มันต้องเล่นแบบนิ่งๆครับ ซึ่งส่วนตัวผมเป็นคนแบบ ยุกยิกหน่อย
ในเรื่องรับบทเป็นน้ำฟ้าค่ะ น้ำฟ้าก็ character นะคะ จะสดใสค่ะ แล้วก็เป็นคนที่พูดตรงค่ะ มองโลกในความเป็นจริงเลยค่ะ เขามีความฝันว่าเขาอยากจะเป็นเชฟค่ะ
ผมยังชอบเลยนะแบบว่าความแบบขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อย่ามาบอกชอบกันตรงนี้
หนูว่าตัวละครน้ำฟ้ากับปัทวีเนี่ยเป็นตัวละครที่แบบคนดูดูได้แบบสบายๆ แล้วก็จะเห็นถึงความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ค่อยๆซึมซับกันไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ต้องมาลุ้นกันค่ะว่าสุดท้ายแล้วเขาจะไปหลงรักกันตอนไหน
นอกจากนี้ยังเสริมทัพความเข้มข้นอย่างพี่วิลลี่แมคอินทอชพ่อที่รักลูกไม่เท่ากัน จนทำให้ครอบครัวเกิดปัญหาทุกอย่างตามมา เฟชอริสรา แคนดี้สุภาพัฒน์ดีแลนไบรอัน มาวินทวีผลและอีกเพียบ ที่พร้อมจะสร้างปมปัญหาให้คู่พระนาง ได้ฝ่าฟันไปพร้อมๆกันแน่นอนค่ะ
ตั้งแต่ผู้หญิงคนนี้เข้ามาในชีวิตพ่อพ่อก็ลืมหมดทุกอย่างแล้วแม่ต้องตรอมใจตายเพราะใคร
เพราะพ่อไง เพราะเมียน้อยของพ่อ แต่ฉันรักเขา และเขาให้ความสุขกับฉัน
เงินซื้อความสุขไม่ได้ ต่อให้มันมากแค่ไหนก็ตาม คนที่มีความสุขจะไม่ดูถูกความทุกข์ของคนอื่น
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่จะมาทำให้แฟนๆ ใจละลายท่ามกลางเรื่องราว drama ในละครเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวนะคะสำหรับมีนนิชคุณที่รับบทเป็นปัทวี เรื่องนี้ต้องขยี้หนุ่มมีนที่บอกว่าบทบาทนี้ใกล้เคียงกับตัวจริง และความสนุกท้าทายในละครเรื่องนี้ คือการทำอาหารและพี่วิลลี่ค่ะ
คือบทนี้คือต้องเล่นแบบนิ่งๆเหมือนเป็นคนแบบโดนกดดันมากๆจากครอบครัวแล้วก็อะไรหลายๆอย่างครับ
ทีนี้การแสดงว่าต้องแสดงออกทางสายตาอะไรอย่างนี้เป็นส่วนใหญ่ไหมคะ
ใช่ ก็จะใกล้เคียงก็ใกล้เคียงครับแต่แบบ คือปกติเวลาได้รับบทอะไรเงี้ยจะเป็นคนที่แบบ อยู่นิ่งไม่ได้อะไรเงี้ย
ล่าเริง
ร่าเริงแบบเป็นคน energy หน่อยแต่พอเรื่องนี้จะเป็นคนแบบนิ่งๆแล้วแบบเรารู้สึกอึดอัดจริงๆนะแบบเวลาเราแสดงแล้วก็จากสถานการณ์ที่เราเจอในการแสดงด้วยแล้วมันอึดอัดจริงๆนะแบบไม่ได้ขยับตัวเลย ยิ่งเข้ากับริวคิมหันพี่คิมหันด้วยก็จะยิ่งแบบเหมือนเราโดนอะไรกดไว้อยู่ครับผม ฉากครอบครัวมากกว่าครับเพราะต้องเล่นกับพี่วิลลี่ด้วยใช่ครับผมแล้วก็ซึ่งในบทเนี้ยเราต้อง คือตอนแรกเราไม่รู้ว่าครอบครัวเราเป็นยังไงมาก่อนอะไรเงี้ยแต่พอหลังๆเราเริ่มรู้แล้วว่าแบบเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบปรับตัวด้วยครับผม
ค่ะ แล้วกับพี่วิลลี่ก็คือนอกฉากเขาจะเป็นคนขำนะคะ
ใช่โอ้โหคือเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นบทที่ challenge มากครับผมคือ3 2 1นี่คือต้องกลับมาปกติให้ได้แต่พอแบบ cut ปุ๊บคือฮาเลยแล้วเราต้องกลับมานิ่งอย่างเงี้ยคือแบบยากนะ
แล้วคือในเรื่องคือพี่วิลลี่เขาก็จะเป็นแบบขรึมๆไหม
คือเป็นคนแบบ โวยวายหน่อยอะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบมีระเบียบ
โมโห
บังคับตั้งหากใช่
แต่ว่าพอคัดปุ๊บเขาก็จะแบบเป็นแบบ
อีกคนเลย คือ ในตัวละครครับชอบทำอาหารต้องไปทำเชฟซึ่งมีนทำไม่เป็น คือเขาจะมีแบบเชฟแบบจริงๆมาสอนด้วยครับในเรื่องแล้วก็ต้องอธิบายคือจำสูตรแบบเครื่องวัตถุดิบอะไรต่างๆใช่ต้องคล่องอะไรเงี้ย
การจับกระทะตะหลิวอะไรนี่คือต้องแบบ
ใช่ ต้องแบบโปรอะไรเงี้ยเพื่อแบบภาพที่สวยงามครับผมคือบางทีแบบอยู่ในห้องครัวแบบทั้งวันเลยครับแบบถ่ายซีนทำอาหารครับผม
ฟังแล้วอยากลองชิมอาหารที่มีนทำเลยค่ะ น่าจะหน้าตาดีเหมือนคนทำ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง
ตื่นเต้นแล้วว่าคุณมิ้นเพราะว่าพรุ่งนี้ละครเราจะออนเป็นคืนแรกอยากให้ถึงพรุ่งนี้แล้วเพราะว่าริวกับมิ้นก็คือเต็มที่กับบทนี้มากๆเลยครับทุกคน
ใช่ค่ะ ฝากทุกคนเอาใจช่วยคิมหันกับนับดาวด้วยนะคะ ว่าจะผ่านปมปัญหาอะไรไปบ้าง
ก็เป็นดวงดาวให้กันและกันในละครเรื่องเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวครับ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ